สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องเบสนะครับ Ford Auto Gallery นะครับ จากพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับตัว XL Plus 4 ประตูนะครับ เรียกว่าเป็นรถที่ใครๆเนี่ยก็ถามถึงนะครับ เพราะว่าตัว XL Plus 4 ประตูนะครับ ราคาเนี่ยย่อมเยามากๆนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะครับ มาพร้อมกับของแต่งเนี่ยเพียบๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับกันชนหน้านะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว F150 นะครับ นี่นะครับจะมีไฟตัว C นะครับ รวมถึงกระจังหน้านะครับนี่นะครับจะมีไฟ Daytime Running ครับเต็มช่องนะครับ ตรงนี้มาใหม่ก็สวยมากเลยนะครับ เวลาเปิดนะครับ พร้อมลูกค้าต้องการแบบสีแดงนะตัดดำครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นสีอะไรนะครับแต่ว่าคุยกับทางเซลล์ได้เลยนะครับ ว่าอยากได้สีไหนจะส่งตัวอย่างให้ดูนะครับ พร้อมกับป้ายกรอบ Performance สีดำนี่นะครับ ก็จะดูเข้ากับตัวรถนะครับ ก็มีครอบไฟหน้าไฟท้ายด้วยนะครับ นี่ครอบไฟหน้านะครับ รวมถึงไฟนะครับ ก็แต่งให้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับเหมือนตัว XLT เลยนะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime นะครับ2ที่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงไฟมัสแตง3ขีดนะครับ สวยมากนะครับตรงนี้ ข้างนะครับ ตรงนี้นะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะครับ พร้อมกับหมุดด้วยนะครับ จะได้ดู ดิบๆหน่อยนะครับนี่ฮะ6 นิ้วนะครับ เลือกได้สามารถมีหมุดหรือไม่มีหมุดนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้เจาะกับทางตัวรถแต่อย่างใดนะครับ ไม่ทำให้รถเสียหายนะครับ มาที่ล้อแม็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นลายดอกไม้ขอบ 16 นะครับ ยางมอนเตอร์ AT นะครับ ขอบ 16 สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ปกติจะมีครอบแก้มข้างด้วยนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ เราเลยจะแถมเป็นตัวครอบกันรอยนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็คิ้วกันสาดราวหลังคาสีดำล้วนนะครับ จริงๆมีสีเงินด้วยนะครับ นี่นะครับ มาครับ เดี๋ยวพามาชมด้านในนะครับ ด้านในตัวนี้นะครับของ XL Plus นะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนทางหน้าจอให้ด้วยนะครับ รวมถึงเบาะหนังนะครับ เป็นดำด้ายแดงตรงนี้ครับเป็นยอดนิยมส่วนมากจะเป็นดำด้ายแดงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้าจอตรงนี้มีกล้องหน้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็กล้องหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ หน้าจอตรงนี้ดีมากด้วยนะครับ เวลาเปิดปิดประตูนะครับ ก็จะมีสัญญาณบอกที่หน้าจอด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวรอฟิล์มติดให้แน่นก่อนนะครับ ค่อยติดกล้องหน้า นี่ครับ ฟิล์มก็เลือกเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะครับ สวยไหมครับ สำหรับใครที่ดู4ประตูอยู่นะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกับ XLT XL Plus ดูนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะครับ นี่ ครับ ครอบไฟท้ายนะครับผม แล้วก็กันชนเหล็กท้ายนะครับ Outlander นะครับ แล้วก็มีห่วงแดงนะครับ แล้วก็ปากนกแก้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดาบจับท้ายสติ๊กเกอร์คาดข้างหลังนะครับ กระบะ liner นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นของแต่งของเดิมนะครับ ที่เราจะส่งคืนให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ของแต่งทุกชิ้นนะครับ ทางเราก็จะมีประกันนะครับคอยคุ้มครองให้ด้วยนะครับ ก็อยู่ขึ้นอยู่ที่เงื่อนไขการคุยของเราด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวน้องเบสมีรถสวยๆนะครับ จะมารีวิวให้เรื่อยๆนะครับ ยังไงวันนี้ฝากตัว XL Plus 4 ประตูไว้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้น้องเบสขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ